น้องเมย์หลบ
อย่าบังกล้องเลยลูก
น้องเมย์หลบ
อ้าวมึงดูดทำไมอ่ะ
เอา
เออลืม
เห็นไหม
<laughs>
ใช่ใช่
คืออะไร
หลอดอยู่นี้
พี่เรียนรองเท้าเหมือนกัน
มันคิดไงมันคิด
พี่เรียนรองเท้าเหมือนกันเลย
คืออะไรอ่ะ
ก็มันดูดปลายนี้แล้วพอมันดึงออกมามันดูดปลายล่าง
อย่าบอกนะพี่
พี่ดาวพี่ดาว
ปลายล่างจริง
อ่ะแล้วทำไมไม่เอาเลือกอันแรกก่อน
ไม่ตรงอ่ะตรงละตรงละ ยังไม่ถึง
ยัง ยัง
ก็ถ้าเขาไม่หยุดวางก็คือเขาก็มีสิทธิ์
ตรงมาอีก
คำนวณไง เปรียบเทียบได้ไง
ผิด
ออกนอกหน้าไปเฮ้ยออกนอกหน้าไปออกนอก
หยอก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 
ไม่รู้นะ
หน้าไป
หยอก
เดินไม่รู้นะเดินไม่รู้
ส้มส้ม ส้ม ส้ม
มันมีน้ำส้มเหรอคะ
orange orange
สีอะไรวะลืม
เฮ้ยห้ามดูสีดิ รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยหลอดน้ำตาลเราเอามาไม่ใช่เหรอ
โค้กกับเป๊ปซี่แยก
บิ๊กบิ๊ก
ล่างสุด
ก็หลอดเหลืองมันก็เห็น
บิ๊กโคล่า
ดูดขึ้นมาเห็นหมด ก็นั่งอยู่เลยเห็นหมดเลยทุกสี พอแล้วพอแล้วมันก็ไม่ต้องมองไงก็เล่นกันขำๆ
ขออีกรอบ
เอาชิมอีกรอบได้เหรอ
เอาได้ก็กูยังไม่วางอ่ะ
เอา
ไปอ่ะ
แล้วแล้วให้ชิม
อะไร
เดี๋ยว
นิดเดียวกับชิมเยอะๆมันต่างกันยังไง
นั่งก่อนพี่มือเปื้อนว่ะ
โอเคมามิ
โอเคนะ
โอเคนะคะ
มามิถูกเอ่อ
ห้าอัน
สี่
สี่อัน
จริงเหรอ
ห้าอันดิหนึ่งสองส
อ่ะเดี๋ยวด้วย
สาม
าม สี่อ๋อสี่
โอ้ ยเอออันนี้มัน แม่ชิมเสร็จแล้วแม่ดึงหลอดออก โอเคแม่
มา
ไอ้คาดผมอยู่ไหนนะ
ยายต้องเลย
ฝนฝนมันยังตกนะเนี่ย
ไม่เป็นไรยายเดี๋ยว
มาลงฝนตกฝนตก
เฮ้ย มาถึงก็ปังเลย
ปังปังปัง เอาหลอดออกค่ะ หนูบอกยายอะไรสักอย่าง
นี่ก็หิวข้าวเหมือนกัน เอ้ยนี่ก็หิวน้ำ
ยายจะไม่โกรธแล้วกัน
เฮ้ยหนี
ยายลงมา
ไม่ถูกก็ช่างมัน
ยาย
ยายไม่รู้ เพราะยายไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้
อ่าบีมันมี
My battery died. I can't find
เดินที่คาดผมไปไหนเดือน
แม่ต้องฉีดมา
Ask your dad.
พลอยอยู่นี่ลูก นี่ไง
ยายดึงหลอดก่อนยาย เดี๋ยวร่วง
ไม่ไม่ใส่หรอกแม่ใส่หมวก
อ๋อใช่ไม่ ถ่ายไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ถนัดเลย
โอเค ยาย
อุ๊ย ยายถูกกี่อัน
หนึ่ง
สองค่ะ
สองสองเหรอ
นี่แม่มาดู
อ๋อใช่สองสอง
แล้วทำไมยายใช้หลอดเยอะจังเลยอ่ะ
แม่มาดูว่าถูกอันไหน อันนี้น่าจะสลับกัน แม่ถูกเป๊ปซี่กับโค้ก
ไหนรอดอ่ะ
ก็เสียบอยู่นั่นไง
เสียบไปหมดแล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลย เออ
ไม่มีน้
นี่เอามาสองอันเลยนะ
ต้องล้างปากก่อนนะคะ
สองอันเลย
เทคนิคแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ
ปลาลุงเล่นเลยอ้ำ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 ปลาลุงเล่น ปลาลุง
ตักทรายมันกี้มันมันเลอะนะล้างยัง
พลอยไปเอาพลอยไปเอาของเล่น นะ
ได้สามสามเอ้ยสามเหลี่ยม
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ให้ให้แม่เช็ดก่อนนะ
เลอะมันเลอะ
ว่าไงลูก นัดเดือนนี้
ไหน นี่อยู่ที่น้องลูกอยู่ที่น้องลูกอยู่นี่อยู่นี่
เอาหลอดออกค่ะแม่
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ต้องได้อยู่
ไม่รู้
เอาเอาไม่เอา
ำ
นี่
อ๋อ
พ่อมากินขนมจีนลูก
อยู่นี่
เดี๋ยวนะหาให้เดี๋ยวนะหาให้
พ่อมากินขนมจีนลูกมากินขนมจีนกับกุ้งแล้ว ลุงเบิร์ตลุงเบิร์ต
กินปะ กิน ปะ เห็นไหมไปกินทรายบ้านไหนทราย ไหนทราย
อยู่ดีป้าลุงถูกกี่อันแล้ว
ตักทราย ทรายตักทราย โค้กนี่เห็นไหมโค้ก อะไรไหม พาไปไปไหม อ่า แล้วก็อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ โอเค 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 ไปโอเค พี่ลุงพาไปนะ โอเคไหมนี่ไป รอเดี๋ยวรอก่อน ตักทรายตักทราย อ่าให้พี่ลุงพลอยไปด้วยปะ
ป๊าป๊าหนูขอ
ให้พลอยพลอยไปด้วยไหม
หลังจากกินหมดแล้วหนูขอกิน
พลอยพลอยไปด้วย
ได้ค่ะ
โอเค
เออ
พี่ลุงถูกกี่อันทุกคน
พลอยแบบ
เมย์ดูสิ
ไหน
สองอันเห็นไหม
หนึ่ง
สวัสดีค่ะเกมที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะอธิบายกติกากัน จะวางถ้วยไว้อย่างนี้นะคะ ให้ชิมด้านบน
ค่ะพี่เบิร์ด
แล้วก็ให้วางว่าอันไหนเป็นยี่ห้ออะไรรสชาติอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางเงินไว้ใครถูกก็รับไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่คนแรกค่ะ
นี้
เอ้าไม่ได้กดเลย
มามีเริ่มเลยไหม
ยี่สิบ นะคะ ให้วางตรงไหน เดี๋ยวให้ตรงนี้เลยกันเนาะ ถ้าถูกก็รับไปเลย โอเค มาเริ่ม ถือถ้วยไปเลยค่ะ โอเคแค่ไหน
ตายแล้วแล้วเกมนี้พ่อจะเล่นได้ไงวะอาร์ต นะปกติพ่อกินแต่พาสต้าสปาเกตตี้พ่อจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยข้างบ้านทำทำได้อยู่ไม่พอนะ
ใช่
ที่ว่างอยู่ คุณนั่ง เขาไปนั่งอีกทีดีกว่า ทำกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเกม ได้
หนึ่ง โอเคเกียร์คะ
สอง สองหนึ่งสองพัน
หนึ่งแล้วก็ สองค่ะ Take a break ใช่เดี๋ยวเกมต่อไปลงน้ำเกมสุดท้าย
Not
ท้ายใครชนะโดดน้ำนะ ใครชนะโดดน้ำนะ
I think the young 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 one is like easier for the start.
Don't tell you yes. We can bring any tray. You done or you touch. เสร็จนะคะ เปลี่ยนใจไหมคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ ถูกหนึ่งค่ะ
Almost done. Almost done.
แต่ก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวเนื้อเย็นตาโฟ
Let's read the whole thing. Can I have I have it?
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวพอสี่ทุ่มก็เข้าไปกินข้างใน
โอ้ยังไม่วางสักอันเลย
ไม่ได้
ก็มันจะเป็น
ไหนดูซิมันถูกกี่อัน
เออ ตอนนี้ถูกหนึ่งอัน
อันเดียวเองเหรอ
อันไหน อันไหน วิทวิทสีชมพู
อ้าวตกตก เอานะไม่รู้
ไปไม่ไปกินก่อน อ่าไม่ไปนะนะพี่ฮาร์ทมองแล้วเห็นไหมพี่ฮาร์ทดุนะพี่ฮาร์ทบอกให้กินด้วยนะ เห็นไหมพี่ฮาร์ทบอกว่ากินด้วยเห็นไหม ไปไหนอ่ะไม่ไปกินก่อนกินก่อน ไปไหน ไปก่อนแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกินด้วยกินด้วยเคี้ยวด้วยนะเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วยนะเคี้ยวด้วย เคี้ยวด้วย
ยายกินซุปได้
สำลักแล้วสำลักแล้ว เอาเล็กๆเลยดาวมันเหนียวชมพู่อ่ะฉีกเป็นเส้นๆ ปลูกนั่นแหละมันเหนียวหมดแหละฉีกเป็นเส้นๆ ปกนะรีบปกนะเดี๋ยวเอาปกไม่ลงไปนะ
โอ้ย เมื่อกี้ยายวางถูกแล้ว
พี่สาวเตรียมเงินมาให้แล้วพี่ค่ะ เมื่อกี้เคยถูกแล้วแม่ไม่รู้ข้างหลัง เมื่อกี้